อาชีพเงินดีที่ออสเตรเลีย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เธอทำงานที่ออสเตรเลียจนสามารถปลดหนี้ 4 ล้านบาทได้นะครับ อาชีพที่เธอทำเนี่ยเรียกว่างาน valet parking ก็คือบริการรับรถจากลูกค้าเอาไปจอดให้นะครับ ทีนี้รายได้ของเธอเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 25 เหรียญ 88 เซนต์ต่อชั่วโมงเนาะ หลังหักภาษี 17.9%แล้วนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 21 เหรียญ 25 เซนต์ต่อชั่วโมง คำนวณเป็นเงินไทยครับ อัตราแลกเปลี่ยน 1 ออสเตรเลียนดอลลาร์เท่ากับ 22 บาท 64 สตางค์นะครับ คูณกันออกมาเธอมีรายได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณ 480 บาทไทยนะครับ ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเธอทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ยที่จะมีรายได้ทั้งหมด 3,840 บาทต่อ 1 วัน ฉะนั้นถ้าคุณจะไปทำงานหาเงินที่เมืองนอกเนี่ยนะครับ การทำงานร้านอาหารไทย หรือทำงานร้านนวดไทยเนี่ยใช้เป็นจุดเริ่มต้นได้ แต่ในระยะยาวอย่าลืมฝึกภาษาเพิ่มบ้าง อย่าลืมฝึกทักษะใหม่ๆเพิ่มบ้าง คุณจะได้แตกไปทำงานสายอาชีพใหม่ๆนะ แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับการขับรถเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าทำมากเลยแหละครับ